เฮ้ยพี่น้องมึงเนี่ยเป็นแดงๆเลยพุ่น
แต่สะออนบ่
แดงเป็นสายเลย
เฮ้ย
ถ้าบ่แท้เนี่ยโอ้ยางงามแต่ละดอก
แม่นจ้ะ ธรรมดาเนาะเอาผีก่อนบ่
เป็นน้ำปีมันคือกันล่ะพี่น้องบางปีงามอีหลีเฮ็ดป่านี่สิบ่มีรอยแท้เลย
โอ้ ย ขาพญายเหลี่ยม
สภาพอากาศปีนี้สิ ฮะก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้องเสาร์วันที่25ได้น้อยยายเกต
แม่นจ้า
25ไอ้กันยา2567พี่น้อง เข้าป่าในบรรยากาศ ฝนหย่อยฝนลินคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ร่วมเดินทางกับยายเกตมื้อนี้รุ่นวาสิมานบ่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำยายเกดเด้อจ้า
ส่งไปตามมันอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้เสื้อแดงทั้งสองเลยเด้อพี่น้อง ยืนเฝ้าแล้วบ่ตอนนี้
อ๋อกระเป๋าแล้วเนาะพี่
โอ้เผึ่งขาวเนาะช็อตแรกแห้งมันเป็นผึ่งขาวพี่น้อง ผึ่งขาวผึ่งไข่บางพื้นที่เพิ่นก็ว่าผึ่งเขา
แม่นจ้ะ พี่
ผลก็สิขึ้นไม่เลื่อยเนาะ
แม่น
จูมจีหน่อยหลายๆเปิดใบตองออกยี่เกตพี่
โอ้
สามเนาะอยู่นี่เนาะเป็นจูมจีขึ้นใหม่สามจูมพี่น้องผึ่งขาว
สามจ้ะตัวนี้ก็จ้ะ
คาดว่าปลายฝนสิหลายอยู่ดอกพี่น้องเห็ด
คืออยู่เพราะว่าเริ่มเห็นเบิดเนาะ
เริ่มเห็นหลายเห็ดแล้วจำพวกเห็ดผึ่ง
เบิดแตะมือนั่นเนาะ
เห็ดหยัง
เฮ็ดเพิ่งขมิ้นจ้ะ
เป็นผึ่งขมิ้นพี่น้อง
โอ้ยเศร้าหน่อยให้กันแน่
ผึ่งขมิ้นหรือผึ่งข้าวเจ้าผึ่งข้าวเจ้า
เพิ่งพระเจ้า
แม่นเห็ดกอบ่เนี่ยคือสีนี่
แม่น แม่นทั้งบ่แม่น
เห็ดกอ
โอ้ยเฮ็ดโก
มันคือสีนี่
นั่นที่ล่ะโอ้ยอีหลีพี่น้อง
เห็ดกออีหลี เห็ดหยังบ่เนี่ย
เฮ็ดผงข้าล่าเฮียงคืมเฮียงสี
อุ้ยตุปุอยู่เนาะจุ่มตุปุอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ย หน้าที่10 ดอกมึงเด้เนาะ
ขาเห็ดอันตันอยู่ แม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ
แน่มากขาวๆฮะเห็ดหยังเปิงนกยูงเนาะ
เพิ่งนกยูงจ้ะ ดอกหนึ่ง
เอาเด้อ เกิดเรื่อยๆพี่น้องเปิงนกยูงก็ได้
อีหยังโอ้ย <laughs> เห็นแล้ว
ว่ามันเห็ด อีกดอกนึงพี่น้องเปิงนกยูง
มันยืนหุ่นดี
เกิดเป็นเดือน6 บาทนี่
พูด
พูดแนมไปดอกหนึ่งได้ฝุ่น
โอ้คือออกไกลกัน อุ้ย
นี่ดอกยางงามอยู่พี่น้อง
สีงามเนาะ
ผมนี่เพิ่นสิสีงามตัว
สีสันสวย
ตัวนี้แดงหนา
ปกติเพิ่นออกหลายๆได้โซน
บ่โดนดอกฝนต่อหนาวเดี๋ยวเพิ่นก็หลายทุกเฮ็ดนั่นล่ะตัวนี้ผึ้งขาว เมื่อวานแทบบ่ได้ได้ผึ้งขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
ผลจุ่มหนึงพี่น้อง
แม่นนะโอ้
ฝนก็หย่อยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
ตกดีเนาะทุกมื้อ
บ่แป๊บ่แปะแต่เป็นฝนบ่หนักดอกพี่น้อง
ค่ะ
ขาสันๆอุปูดีแฮง
มึงเนี่ยพุ่น
เอาเริ่มหลากหลายแล้วล่ะพี่น้องจำพวกเฮ็ดผึ้งร่วมบัดนี้ เฮ็ดหยังตัวนี้แดงหนาเนาะ
แดงหนาจ้ะ
ก็บ่
เฮ็ดกอจ้ะ
จุ่มขึ้นใหม่เพิ่นตัวนี้ กำลังงามเนาะ
จ้า
ข้างหลังจุ่มหนึงโอ้ยบ่แม่นน้อยยายเกด <laughs> มากินหยังเอ้ยคือแห้ง เหตุคนบ่กินเนี่ยจะแม่นเกิดดีพี่น้องเอ้ยปุ่น เป็นเงาเป็นกออยู่หมองใดก็ได้ กำลังบานงามๆพี่น้องผึ้งขาลาย
โอ้เอ้ย
หนักดอกแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นผึ้งเขียวพี่น้อง ตัวนี้เป็นผึ้งหวานเนาะ
จ้า
หลากหลายสีสันคือกันเด้อพี่น้องจำพวกเฮ็ดผึ้ง ตัวนี้ผึ้งขาลายแพ็คคู ฝนเศร้าหย่อยเศร้าคืมกันที่ไข่อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
มันสิแนมเห็นง่ายเนาะ
พออีกบ่ อีกจุ่มนึง ตัวนี้เป็นผึ้งหวานเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกบานเพิ่น ผึ้งขาวอีกเนาะ
แม่นจ้ะต้นนี้เฮ็ดผึ้งขาวหลาย
เกิดดีแถวนี่ดอกจัมโบ้เลยพี่น้องอุปุอยู่
นี่สิล่ะ มักแต่ขาเปิ่นนี่แล้วเนาะ
ผึ้งขาวนี่ขามันสีอวบดี ยังบนเฮ็ดหยังยายเกด
ไข่เห็ดละโงกขาว
เอ้า โอ้ยกำลังเป็นไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นละโงกขาวพี่น้องสองไข่เป็นละโงกขาว
จ้า
เดายากเด้อพี่น้องเพิ่นก็เกิดเรื่อยๆทุกเฮ็ด
แม่น นั่นจ้ะ
นั่นเป็นละโงกขาว โอ้ทางรถจอดผลเป็นเฮ็ดเผิงขาววางหันยางมา มีแต่จุ่มงามๆที่ละจุ่มตุปุอยู่ตาสะออนแห้งแต่ละจุ่มจุ่ม
ดอนนี้เฮ็ดผึ้งขาวออกหลายกว่าหมู่เด้อนี่
มักสิออกเป็นโซนละพี่น้องเฮ็ดแต่ละอย่างรอโลดเลยดอกหนึ่ง
แม่น นี่อีก
เอาอยู่หันก็มีบ่นี่ค้างรอโลดนี่ <laughs> เบิ่งแหน่ดอกยางงาม
โอ้ยมางามแท้
เกิดค้างกอหญ้าเลยพี่น้อง อ่ะลุย
เฮ้ยเนาะ
มันเฮ็ดเผิงคือเก่าละพี่น้องมานี่คิดว่า
แต่ละดอก โคน
อีกจุ่มนึงพี่น้องเผิงขาว ที่ได้เขาเบิ่งพระสุกไม้อยู่ไม้เผิงขาว
แม่นที่อีก
อ่ะพุ่นดอกนึงเนาะ
จ้า
อย่างงาม อ้าวอีกเงาหนึ่งพี่น้องเป็นเพิงขาว ยางแยกกันกับยายเกดไปทางไหนน้อยยายเกดบ่นี่ตรงนี้ปุ้ยงามแห่งพี่น้อง พอเพิงขาวเอิญหาบางหัน ว่าพอเฮ็ดกออยู่พี่บ่
มึงแน่พี่
หลายบ่เป็นแดงๆเลยเนาะ
จ้า
อุ้ยเขาทาแห้งพี่น้องบ้านนี่ เอ้านี่บ่ได้ตัด ขา
เอ้า โอ้
อุ้ยเป็นแดงๆเลยบักเนี่ย
ไปหอดพุ่นเลยพ่อใหญ่
บ่มีไผเขามาเนาะจุ่มงามๆเลยพี่น้องอันห้อยแท้นี่
บ่ต้อง
บ่ติ
บ่ตีเพิ่นบ่ได้เด้อ
เป็นธรรมชาติ พุ่น
เขาทาได้เนาะ เฮ้ย นั่นเด้เจ้าของเพิ่นนี่มันก็บ่ใหญ่เด้
โตบ่ใหญ่ได้แต่กินเก่ง
แม่นจ้ะ
ฮะ
พุ่นพี่น้องเอ้ย
ดอก หลายดอกอยู่ตัวทางนี้ก็ได้
หลาย ยังว่าเขา
เมื่อวานก็ได้บ่กี่ดอกเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่ เอ็ดก็สิได้หลายตั้งแต่เมื่อผมมาคนเดียวนี่คืออีกแล้วมื้อนี้
ตามเบิดทุกไม้แล้วมัน
อุ้ยสองตัวนี้
สองจ้ะ
สองสามยางงามอยู่ ตัวนี้เพิ่งขมิ้น
สีงามดีแฮง
ถือว่ามันแต่เสาอยู่ได้มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาพวกนี้พี่น้องเพิ่นดันใบตองขึ้นห้อย
หยังเอ้า
หลายหลายดอกตัวนั้น
พ่อใหญ่
พุ่นดอกนึง มีแต่งามๆพี่น้องปอดสามดอกนี่ปอด เพิ่นอยู่ใต้ใบตอง
แม่นจ้ะ
ใบตองปิดเพิ่นไว้ห้อยหาบ่เห็นที่นี่
แม่นแต่ว่ายายเกดเห็นเนาะ นี่จ้ะ
สามดอกนี่ถือว่าสะอาดเลยพี่น้องบ่มีรอยแถะเลยอย่างงาม
โอ้
ฮะเริ่มเห็นเห็ดกอพี่น้องมื้อนี้เดินทางนำกันยาวๆคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันบรรยากาศครึมๆนี่ล่ะสามจุ่มพี่น้อง
แต่ว่าเสือเพิ่นหลายหลาย
ขาดว่ามีสิทธิ์หลุ่นอยู่ดอก จุ่มนึงยายเกด อีก2-3มื้อมีสิทธิ์หลายอยู่เด้อพี่น้องนี่ แต่ก็เว้ายากคือกันนั่นเด้
พุ่นจีเบิ่งแน่
จีเพิ่น
ปกไว้ซะ
ทำหัวแมงวันนี่ ปกไว้แน่ พออีกบ่ หยุมใหญ่เลยบาดนี้เลือกเอาแต่ดอกเอาได้เด้อ
จ้า
เลือกหน่อยไอ้ดอกหน่อยเอาไว้ก่อน ปกไว้
ตอนนี้แล้วมัน
นี่ล่ะพี่น้องความหมานแต่ละมื้อเดายากยังวะ เมื่อวานนี่เพิ่งขาวได้บ่กี่ดอกได้เมื่อวานนี่
จนสิบ่ได้เนาะ
ได้เพิ่งขาลายเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่งขาวเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องเห็ดแดงหลังซ้ำดอกยางสวยพุ่น เอาเห็ดหลังซ้ำบัดนี้ <coughs> มื้อนี้กับเมื่อวานต่างกันเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เริ่มเห็นเห็ดแหน่เด้อพี่น้อง แต่ก็เดายาก
เมื่อวานเห็นเห็ดเผิงขาลายเนาะ
เมื่อวานหมานแต่เผิงขาลายเมื่อวานดอกบานแต่บานงาม จุ่มก็สิซ้ำเห็ดกอเนาะ
พุ่นแล้ว
เอ้าหมานหลากหลายเห็ดเลยพี่น้องแม่นบ่
แม่น ไปแน่มาแตะพุ่น
เนื้อ
อีหลี
ดำๆหน่อยๆกำลังสิโผล่เนาะ
จ้า
หลังสามดอกนึงพี่น้องยางงาม โอ้ เก็บเห็ด ยางแยกกันกับยายเกดตอนนี้เป็นผึ่งนกโยง ยังเกิดเสยอยู่พี่น้องผึ่งนกโยงก็ได้ แต่ละมื้อพ่อเฮ็ดแปลกๆเด้อพี่น้อง บ่ซ้ำกันโอ้ยโหลดละโงกยังน้อยจังโดนแถ่คักแถ่เอาอยู่บ่
โอ้ บ่เอาดอกสิเก็บไปซื้อ
ดอกบางใหญ่เลยพี่น้องมึงแน่ ถ้าเพิ่นสมบูรณ์นี่อุ้ยเนาะ
ถอกำปั่นแล้ว
ตัวนี้เพิ่งขมิ้น เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิงหว่าเลยพี่
เป็นเพิ่งว่า
อีหลี
เฮ็ดกอพี่น้องตัวนี้ ผู้หย่อยก็หย่อยดีคัก หย่อยปอแปะปอแปะอยู่ ตัวนี้เฮ็ดหลังซ้ำ
พี่อีก
ดอกนั้นได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่ เป็นหมากตะโลกโคกเด้อพี่น้องอีหยังยายเกด
เฮ็ดกอ
เฮ็ดกอ จักดอกเหรอ
ดอก
สีขับมันดีแห้งเนาะ
ทีละก็สิบ่เห็น
เอ้าเป็นแดงๆอีกแล้วเนาะ
จ้าเห็นอยู่บ่
อยู่พี่ก็มีพี่น้องพี่
บ่เห็นบ่
พี่พวกเนี้ย เกิดให้เงาใหม่ เอ้ายายเกดเอาตัวนี้ก่อน
มึงตีละกีเพิ่น
เหมือนนี่มันทั้งเห็ดกอทั้งเห็ดเผิงขาวเด้อพี่น้องมื้อนี้ส่วนเผิงขาลายกำลังได้จักดอก
สี่หาดอกจ้ะ
โจมจีพี่น้องตัวนี้ ผู้แท้ก็แท้ดีครับ
แม่น
พออีกบ่ทั้งนั้น
พออีกจ้ะ
มันกำลังเป็นโจมจีขึ้น เดาหยากพี่น้องเฮ็ดทุกมื้อนี่ เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็โผล่อยู่ จักดอกเฮ้ยหลายดอกอยู่ตัวนั้น
โอ้ยเลี้ยว
อู้เป็นยุ่มเลยพี่น้องบ้านนี้เปิดไปพุ่นก็มีอีก อู้เป็นแดงๆเลยพี่น้องมึงแน่ นั่นเดายากยังว่าแต่ละมื้อนี่ เมื่อวานแทบบ่ได้เฮ็ดก่อพี่น้องมึงแน่เป็นแดงๆเลยพุ่น
แต่ตัว
แดงเป็นสายเลย
อุ้ย
ถ้าบ่แท้เนี่ยโอ้ยยางงามแต่ละดอก
จ้ะ ธรรมดาเนาะเอาพี่ก่อนบ่
เป็นน้ำปีมันคือกันล่ะพี่น้องบางปีงามอีหลีเฮ็ดป่านี่สิบ่มีรอยแท้เลย
ขาพญายเหลี่ยม
สภาพอากาศปีนี้สิ เหมาะกับหอยเพิ่นแพร่พันธุ์เนาะ
แม่นจ้ะ
หอยก็เลยหลาย พุ่นอีกสองบ่
สองจ้ะ
หลุนความมันนำกันหน้าที่ต่อหน้าที่แล้วพี่น้อง <laughs> จักสิมันเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่
เรายากเนาะ
เรายาก
ตัวนี้เอาบ่ได้เลย
เปื่อยเนาะอีกจุ่มนึง เงานี่เงาเดียวโฮมเดียวมันหลายดอกพี่น้อง
ว่ามันเกือบ10บ่
อีกดอกนึง
พี่น้องเมื่อวานบ่ได้เข้ามาเบิ่งกับพ่อใหญ่เหลี่ยมจ้ะ อุ้ย บานทั้งบานทั้งจุ่มเด้อจ้ะพุ่น นี่ไข่หนึ่งจ้า นะเดี๋ยวพี่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่อีกจ้ะ พ่อใหญ่เหลี่ยมไปเอารถเจ๊เกตกันเลยยางก่อนจ้ะ พี่อีกบานหนึ่งจ้า เอา สองบานเด้อจ้ะยังป้าดเสียงหัก พี่อีกจ้ะดอกหนึ่ง โอ้ยปังแน่ได้อจ้ะ
แดงหนาพี่น้องตัวนี้ปันเฮ็ดกอ
อุ้ย มางามจ้ะพ่อใหญ่
พี่ทั้งหลังพี่แต่ละเหมือต่างเด้อพี่น้องมื้อนี้เห็นเห็ดเนาะ
จ้ะใส่เสื้อแดงน้ำกันบ่
แล้วจูมจีเพิ่นเริ่มโผล่ขึ้นแซวนี่
นี่
มีสิทธิ์หลุ่นอยู่ได้2-3มื้อนี่ดอกนึงแดงหนา
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เพิ่งขาลาย เขาดอนเพิ่งขาลายเด้อพี่น้องบ้านนี้ ดอกนึง สี่ดอกนึง
โอ้ มันออกยับเนาะ
ดอกยางงาม มันถูกเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่มเติมมันเฮ็ดกอนำมื้อนี้ตัวนี้เพิ่งนกโยง อู้ดอกหนึ่งยังกินขาคือลมอยู่พุ่น
ใช่ โอ้เป็น
ยังแทะขาพุ่น
นั่นเด้คนแท้อิ่มคนกันนี้
โอ้พุ่นปวกยังปวกดอกเดียว
ปวกดอกเดียวจ้ะ
ปวกเขาตอก ปันดอกใหม่พี่น้องดอกนี่ แม่นบ่ นั่น
แม่นแม่น
แดงๆอ่ะ
ออกยับเนาะ
แทะ ว่ามันดอกยางงามพี่น้องเพิ่นแทะ
อีหยังคือลงหนาเม็ด
ตัวนี้เป็นเพิงติ๋ว เบิ่งแน่พี่น้อง เฮ็ดดินแล่นนี่คันเพิ่นเกิดหลายเฮ็ดอื่นสิตามมาได้นี่
ไปว่าจังสั่นละเดี๋ยวนี้
อุ้ยเป็นสายเลยเบิ่งแน่
นี่เกิดใหม่บนเลยนี่
เกิดใหม่
เฮ็ดมันปูหลังเขาออกให้อยู่เนาะ
แม่น แบบว่าอุณหภูมิมันใกล้ได้ที่แล้วพี่น้องนี่ จุ่มยางงามเพิ่งขาลาย สภาพอากาศได้ที่บ่โดนดอกพี่น้องคิดว่าสิหลากหลายอยู่ดอก เบิ่งเฮ็ดอื่นเริ่มเกิดทยอยเกิดแล้ว อีกจุ่มหนึ่งงามๆงะเนาะ
งะจ้า
อีกดอกนึง
โอ้เห็ดเพิ่นนี่ก็ออกยับเนาะ เห็ดเพิ่นก็มีจ้า เห็ดล้างต่ำอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ยคุณอีกดอกหนึ่งจ้าล้างต่ำดอกหนึ่งจ้า เฮ้ยล้างต่ำนี่จะดอกงามๆด้วยจ้ามึง
เป็นทั้งเพิงขาวบ่
ของเขาจ้า
ความหมันที่เกินขาดเดาความหมันที่หลากหลายเด้อพี่น้องสลอนเลยบาดนี้ เพิงขาว
จ้า
มาสารพัดเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งเห็ดดินเห็ดร่วมทั้งเห็ดกอทั้งเห็ดผึ่งล่ะพี่น้องมื้อนี้เห็ดหยังเห็ดแดงหลังต่ำ
แม่นจ้ะ
เอ้ยมีแต่งามๆทั้งนั้นนี่
ห้อยรถเป็นมุนๆเขาเจ้าบ่เก็บเห็ดบ่
เขาบ่ได้หาเห็ด
เนาะ
ฝนก็ย่อยเบิดมื้อล่ะพี่น้องมื้อนี้ตกฝนสิเปลี่ยนฤดูกาลล่ะพี่น้องฝนแนวนี้ ตอนนี้กำลังซ้ำอีก
ฝนจะเบิ่งแนมก็ไป
เห็ดคือลืออยู่บ้านนี่โอ้เพิ่งขาลาย
บางที
จูมนี่ จูมเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเพิ่งขาลายเบิ่งแน่พี่น้อง
อุปุอยู่
เพิ่นขึ้นใหม่ยังวะ อุ้ยดอกนั้นแฮงคักเนาะยายเกด
มาคักมาเนี่ยแต่
คุมหลุมอยู่พี่น้องดอกนี่แต่สะอ่อนแฮงเนาะเบิ่งแน่
เกิดไหมยังวะ
เพิ่นเกิดใหม่
งามแฮง
จุ่มงามบ่
ตุปุอยู่
เดือนนี้ถือว่าหมานเด้อพี่น้องพอมีแต่จูมเนาะอุณหภูมิเริ่มได้ที่คิดว่ากะสิพอได้เก็บเรื่อยๆแล้วพี่น้องบ้านนี้มีแต่จูมงาม
ๆ นี่ล่ะผลอีกดอกหนึ่ง
เกิดแซวเลยยังวะ นี่เห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดผึ่งเริ่มลายแล้วพี่น้อง
ออกพาฝนเลยเนาะ
เป็นเห็ดขึ้นใหม่เห็ดหยังกระสร้างมีแต่งามๆ
แม่นขึ้นใหม่เบิดยังวะ
คิดเห็นยามเพิ่นบ่มีเก็บถูกเห็ดเด้อพี่น้องย่านที่เริ่มสิหลากหลายแล้วล่ะบัดนี้ ตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อย
เป็นตะหยุดบ่
ช่วงเริ่มเปลี่ยนทายฤดูกาลนี่ล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกัน เห็นแต่แดงๆเห็ดหลังซ้ำ
เกือบ โอ้ยงามเนาะ
มีแต่ดอกงามๆยังว่าปุ๊แต่ละดอก
พูน มีอีกดอกนึง
เอาเลย
แต่ละดอก
พี่น้องแต่ละดอกตาสะอ่อนแห้ง อีกดอกหนึ่งยางสวย ดอกยางสวย ทั้งเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดกอเห็ดผึ่งพี่น้องมื้อนี้คักแห้ง มึงเนี่ย
ตาที่สอง
ตาที่สองเลยเด้อพี่น้องนี่ส่วนตาหนึ่งเต็มเอาไว้รถ เฮ็ดหยัง
เห็ดของขาวคนทางเปื่อยบนละนี่
อุ้ยตาสีดายเนาะ
พอดีเพิ่นเป็นเสือ
ปล่อยเพิ่นเป็นเสือตัวนี้ได้อยู่เพิ่งน้ำอ้อย
โอ้ยพี่อีก
โอ้เพิ่นจูมเพิ่นเห็น
คุณสองสามจุ่ม <laughs> เห็นอยู่ว่างาน
เริ่มที่หลากหลายพี่น้อง
เอา ก็เป็นแนวนี้เนาะ
รุ่นน้ำกันยังว่าลอยต่อลอยเปลี่ยนฤดูกาลนี่พูดได้ดอก
โอ้พี่อีกจุ่ม
จูมหนึ่ง
โอ้ยเขาท่าแล้วจ้าเขาท่าแล้ว
มันคือเป็นตะหมานขาก
พุ่นพุ่นกระเมน
เป็นขาวๆเลยบาดนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเฮ้ยเขาท่าอยู่จ้า
เขาท่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พูน นี่แต่จุ่มงามๆ
พุ่นอีกจ้า
จุ่มนึง ตุปุติปิอยู่พุ่นได้บ่
ได้อยู่จ้านี่
เปิดเบิ่งไปตองเนิ่นๆนะ
บ่มี
ก็แม่นได้นี่
แม่น
โอ้เขาท่าแห้งบาดนี่ เพิ่นสิเกิดหลากหลายเห็ดนะอู้ยางงามขอภาพเนี่ยแห้งหล่อแห้งพอบาดนี่
พี่ข้างพี่อีก
ตั้งพุ่นอีกพี่น้อง
อุ้ยเสือเพิ่นเอาปกไว้
แต่ละจูมเนาะ
เห็นตุปุอยู่
ตาสะอ่อนเฮ็ดแห่งพี่น้องสัญญาณความหมานก็เริ่มมาเรื่อยๆเลยล่ะพี่น้อง ช่วงรอยต่อ ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลมันสิหลากหลายอยู่ดอกพี่น้องพวกเห็ดผึ้งร่วมเห็ดร่วมทั่วไป เห็ดหยังแดงๆ นี่เงาใหม่
เฮ็ดอันนั้น
หลังต่ำบ่
ลังต่ำ
อุ้ยดอกมันงามเนาะ นี่พี่น้องตาสะอ่อนแห้ง หลากหลายเห็ดเริ่มแล้วเด้อพี่น้องมาเนี่ยเพิ่นสิเกิดทรงถ่ายปลายฤดูที่ละบาดนี่ เอ้ยสะอ่อนความมันมื้อนี้คักเนาะ
บอกบ่ได้ยังว่าคนเบิ่งแต่เสือพี่ เสือหมานพี่น้อง
เสือมันพี่น้องเอ้ย มันคักมันแน่อยู่พี่น้องมื้อนี้มื้อวานกับมื้อนี้ แต่ละมื้อนี่ความหมานนี่เดายากอีหลีพี่น้อง
เดายากจ้ะเมื่อวานไปเฮ็ดหมานเฮ็ดเผิงคาไล่เนาะจ้ะ
แม่นมื้อวานนี่เพิ่งขาลาย
มื้อนี้สิเป็นเฮ็ดเผิงขาวเฮ็ดกอเด้อจ้ะ
หลากหลายเลยพี่น้องมื้อนี้
แม่น
ทั้งเห็ดกอเห็ดเผิงขาวเผิงขาลาย ส่วนเห็ดกอกับมันหลายคักมื้อนี้เนาะ
หลายคักอยู่จ้า
มึงเนี่ยพี่น้องยอดได้ยอดมัน พูน
มันคือแดดจ้ะ
<laughs> มื้อเช้าบัดฝนห่ำเนาะ
แม่น
กับประมาณนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นเป็นรอยต่อเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล เห็ดเพิ่นก็เริ่มสิเกิดเพราะว่าสภาพอากาศเพิ่นสิเริ่มเปลี่ยนล่ะพี่น้องเปลี่ยนจากฝนเป็นหนาว ช่วงอากาศแปรปรวนนี่เพิ่นสิเกิดดีพี่น้องเห็ดทุกเห็ดละสิเกิดตามมา ผึ่งขาวนี่มีแต่จูม
แม่ปวด
นี่ผึ่งขาลายก็มีแต่จูม เห็ดกอก็เริ่มขึ้นใหม่พวกเห็ดดินเห็ดร่วมก็เริ่มเห็นหลากหลายเนาะ
แม่นจ้า
ก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องคาดว่ามื้ออื่นนี่ก็ เป็นตะหมานอยู่ได้ละเนาะ
ก็ต้องลุ้นพี่น้องมือต่อมือเลยจ้ะ
ต้องลุ้นมือต่อมือคลิปต่อคลิปพี่น้องเพราะว่าปีนี้เดายากแห้งเห็ดเนาะ
เว้าบ่ได้นะ
ว่าบ่ได้เพราะว่าความหมานแต่ละมื้อบ่คือกันพี่น้องเมื่อวานนี่หมานเห็ดผึ่งขาลายเนาะเมื่อวานนี่
จ้า
ส่วนมื้อนี้มันหลากหลายแห้งพี่น้องเห็ดกอก็เห็นเห็ดดินร่วมก็เห็น
เห็ดเผิงขาว
ผึ่งขาวก็เริ่มมีแต่จูมจี นะก็คอยรอลุ้นนำกันมือต่อมือคลิปต่อคลิปพี่น้องลุ้นความใดความหมานนำกันรวมเดินทางนำกันยาวๆทุกมื้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีมีแห้งพอกันไหมพี่น้องมื้ออื่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ